สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูนะครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่คอยติดตามนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ในช่องให้นะครับผมก็ เมาส์กันก่อนนิดนึงกันนะครับก็วันก่อนก็เต็มๆนะครับ09เต็มๆนะครับแต่ว่าคือด้วยตัวสูตรนะจริงๆแล้วมันเป็น เน้นบนนะครับเน้น3ตัวบนตรงๆแต่ว่าออกล่างก็โอเคนะเพราะว่ามันเข้าล่างแบบตรงๆเลยแล้วแอดมิน เอาจริงเลยแอดมินจัดล่าง งวดนี้เป็นงวดที่จัดล่างเท่าๆกับบนนะครับแล้วก็ล่างเนี่ยจัดแต่ตัวตรงนะไม่ได้ซื้อ90เลยนะซื้อ09ตัวเดียวนะฮะ มันก็เลยล่างน่าจะมี09กับ05นะถ้ามันจะผิดนะซื้อแค่2ตัวนี้แหละถ้าจะผิดนะเพราะ ว่าตัว3เมื่อเป็น509เนาะซื้อไม่ได้เยอะนะซื้อแค่นั้นจริงนะครับผมเพราะว่ามันโดดมันทุ่มได้นะ แล้วก็อันหนึ่งนะครับผม คือไอ้ตัว09เนี่ยเรามานี่นะกัน09เนี่ย มัน ไอ้ตัวลอตเตอรี่อะ มันเป็นลอตเตอรี่ที่เหลือ <laughs> ที่เหลือมันแบบเฮ้ย สมมติว่าแบบมีคนมาขายลอตเตอรี่ใช่ไหมล่ะ ก็แบบมันเป็นตัวเลขที่เหลือนะครับที่เหลือไม่มีคนซื้อนะครับผม ทำให้แบบ เฮ้ยทำไมเลขของเราอะเลขที่เราแบบทำมันเหลือเยอะล่ะอะไรเงี้ยก็เลยกวาดเรียบไปหมดเลยนะครับผมก็เลยแบบแล้วก็เขาก็ตามกันมานะครับพอขายมาก็แบบเฮ้ยมีคนที่ซื้อ09นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาขายหมดเลยนะครับก็กวาดเรียบหมดเลยนะครับ <laughs> ก็เลยได้มาเยอะมากนะก็กวาดเรียบหมดเลยนะครับที่เขามาขายนะ ภาพรวมนะครับเมื่อก่อนก็เข้าเต็มๆนะครับก็ถือว่า เข้าอยู่เนาะสายมือก็ถือว่าเข้าแล้วกันนะเพราะว่ามันก็09เต็มๆเลยนะครับก็ ตัวเดียวเน้นๆนะ <laughs> เป็นหนึ่งอันที่เหมือนกับว่าได้เยอะมากที่สุดเลยนะของแอดมินนะ ขนาดเป็นเลข2ตัวนะทำให้แบบ ก็ดีใจมากเหมือนกันนะครับในวันนี้ก่อนนะครับก็อยากให้ ถูกทุกงวดนะครับโดยเฉพาะ3ตัวตรงนะ <laughs> เฉียวๆ3ตัวตรงมาหลายรอบละ เอาจริงคือเฉียวตัว3ตัวตรงหลายรอบแล้วล่ะ แต่วันนี้เข้าล่างตรงๆก็โอเคนะก็พอได้อยู่นะครับผมได้เยอะเลยนะ <laughs> เพราะว่าเป็นซื้อแค่นั้นนะล่างมันไม่ค่อยได้ซื้อจริงๆนะครับก็ซื้อแบบแค่นี้เลยจริงๆนะแล้วซื้อ90ไม่ได้ซื้อเลยนะ ถ้าออก90นี่แบบ <gasps> นี่ช็อกเลยนะครับผมก็พอดีนะครับพอดีได้แบบเต็มๆเลยนะ ก็เรามาเมาส์กันต่อนะครับเอามาเล่ากันต่อแล้วกันสำหรับโพยที่แม่นจริงๆนะครับของ ในหลายๆงวดนะครับแล้วงวดก่อนพอดีชนกับของศาสตร์มืดด้วยทำไมไม่เป็นแบบก็เลยจัดเต็มหนักไปเลยแหละตัว90ตัวนี้แหละ ตัวเปลี่ยนตัวนี้09ตัวเดียวเน้นๆนะครับก็เลยแบบ ก็เลยจัดเต็มไปเลย แต่95มันก็จัดเยอะเหมือนกันนะ95บนแต่เยอะเหมือนกันนะครับ95บนกับ92 3ตัวที่เอมินจัดในงวดก่อนก็คือมีแค่นี้แหละนะครับ3ตัวนะถ้ามินจะไม่ผิดนะตัวบนชุดบนจะแค่นี้เลยนะครับแล้วก็3ตัวเนี่ยแล้วก็3ตัว2ตัวเนี่ย จะมีประมาณแค่นี้เลยนะครับที่มินจัดนะ เพราะว่ามินเป็นแบบ ด้วยความที่ทำมันก็เลยมั่นใจพอสมควรนะ ทำให้มันแบบ ซื้อไม่เยอะซื้อแค่นี้ แล้วมันก็อย่างที่มิน เมาเนาะเพราะว่าในช่องมันก็แบบคือไม่ได้อยากลงโพยเยอะเพราะว่าเราคิดว่าโพยอันนั้นมันถูกแล้วอะไรเงี้ยโพยแบบแค่นี้มันถูกแล้วมันอยู่ในนี้แหละอะไรเงี้ยทำให้แบบไม่ได้แบบถ้าเอาโพยอื่นมามันจะงงเปล่าๆแล้วมันก็โพยอื่นส่วนใหญ่ก็แทบจะผิดหมดเลยนะถ้ามินเห็นนะ ถ้าเกิดดู รีวิวดูอันเก่านะไม่ค่อยมีเจ้าไหนให้ถูกนะก็มีแบบเหมือนของเจนุกนะเจนุกก็ลงอยู่แต่ว่า ก็ให้ดูมี90อยู่แต่ว่า ก็90ให้ก็ดุ่ย ภรัญนี่แหละนะครับพอๆกันนะครับแต่ชุด2ชุด3ตัวไม่ค่อยเห็นนะนอกจากเอามาจับกันแบบ กลับไปเลขกลับไปกลับมาอะไรประมาณอย่างนั้นนะ ก็มีเห็นอยู่นะครับผม แล้วก็เลขธูปแม่น้ำหนึ่งก็ใกล้เคียงอยู่นะ641อันนี้ให้อันนี้ออกเป็น642เนาะก็คือว่าใกล้เคียงมากอยู่พอสมควรเหมือนกัน อาจจะเริ่มกลับมาแล้วก็ได้เดี๋ยวแม่น้ำหนึ่งมินจะมาลงให้แล้วกันนะเพราะว่า พอมันเริ่มดวงเริ่มกลับมามันก็จะกลับมาตรงแล้วเกือบ3ตัวตรงเหมือนกันนะครับก็ เจ้าอื่นๆภาพรวมเองก็คิดว่า มีไม่เยอะนะที่ให้ถูก09แล้วก็642อ๋อแล้วก็4กลับมา ในครั้งแรกในรอบ10กว่างวดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันละกันนะครับผมพอ4กลับมาเนี่ยมันจะใช้ เอาไปใช้ ในการทำสูตรต่อ สูตรของศาสตร์มืดได้เหมือนกันเพราะว่าไอ้ตัวศาสตร์มืดอ่ะมันใช้ ใช้หลายๆ ใช้ทั้งสูตร ใช้ทั้งคำนวณทั้งโพยต่างๆนะครับเพื่อมาจับให้ได้เลขที่มันแบบมีโอกาสถูกมากที่สุดนะครับใน3อันดับแรกนะ พอมี42มาเนี่ยมันจะอยู่เข้าไปในสูตรของการคำนวณด้วยนะครับพอมีเลข4กลับเข้ามา มันจะเป็นเหมือนกับ มันเหมือนกับเกิดการเปลี่ยนแปลงในสูตรขึ้นมาเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวมีขอคำนวณก่อนละกันนะครับผมในของสามมือก็ขอเวลาหน่อยละกันนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะแบบอยากได้เร็วๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคือไอ้มันกลัวผิดนะครับเพราะว่าอย่างงวดที่ผิดเต็มงวดเดียวอ่ะใน5งวดนะ5หรือ4งวดนะ ก็คือเข้าเต็มเข้าบน2ตัวเต็ม2งวดแรกเนาะ แล้วมีหลุดตอนที่งวดแอดมิน เป็นโควิดแล้วก็อยู่ในโควิดแล้วแบบล้านะครับแล้วก็แบบหายใจแน่นแบบโอ้โหแบบ ก็มีการลองโควิดต่อมาอีกครับแบบ ประสบปัญหาเหมือนกันครับในการ วิเคราะห์คำนวณสูตรนะเพราะว่าสูตรมันค่อนข้างจะต้องเอาทำละเอียดนิดนึงนะครับ แล้วก็เหมือนจะคำนวณผิดด้วยถ้าจะไม่ผิดนะงวดที่ผิดนั่นแหละคำนวณผิดไปนิดนึงนะ แล้วก็ สรุปก็ประมาณนี้เนาะโอเค <laughs> นึกไม่ออกแล้วพูดอะไรต่อนะมันอยากพูดเยอะแต่ว่า นึกไม่ออกแล้วนะครับแต่ว่าก็คือสรุปนะครับช่องของเราก็ จะเน้นนะครับโพยที่มันคิดว่ามันถูกนะ ข้อขัดไปแล้วเพราะมันไม่อยากให้แบบ ทุก มันสับสนนะเพราะว่ายิ่งโพยออกมาเยอะยิ่งสับสนเพราะเลขมันเยอะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าทั้งที่แบบตัวหลักมันก็ถูกอยู่แล้วนะครับตัวที่ลงแบบอันนี้แค่ลงแบบซื้อหวยยังโยมกับดุ่ย ภรัญ2โพยแล้วก็ศาสตร์มืดอะไรเงี้ยแค่นี้ก็พอแล้วก็ถูกแล้วนะก็แบบก็ได้ถูกแล้วแล้วก็ไม่ต้องซื้อเลขเยอะด้วยซื้อแค่นี้ถูกเลย เนาะแค่นั้นเลยนะครับถ้าเกิดจริงๆแล้วเอาลงจริงนะ แต่บางครั้งมันก็มีโพยที่เตะตาเข้ามามันก็สักหน่อยละกันแต่ว่า หลายๆอันแบบ แต่ว่าถ้าจะลงเยอะแบบเยอะๆๆโพยหลายโพยไหมอันนี้เขาไม่ได้ลงขนาดนั้นแต่ว่าขอเน้นที่แบบมันคิดว่ามันเตะตาแล้วก็น่าจะถูกแล้วก็เอามาใช้ประกอบในการคำนวณนะครับ ในการเลือกซื้อนะแต่ว่าอันที่เน้นๆก็คือโพยประจำของเราแล้วกันนะครับผมเน้นมากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งแล้วกันอันดับหนึ่งแล้วกัน คู่กับศาสตร์มืดแล้วกันศาสตร์มืดก็ใช้ในหลายๆสูตรเอาเข้ามานะครับผมแต่ว่าอันดับหนึ่งที่นอกจากศาสตร์มืดนะ คือของดุ่ย ภรัญนี่แหละนะครับศาสตร์มืดก็คือดุ่ย ภรัญนะงวดก่อนก็เข้าเต็มๆนะครับ09 90แล้วก็งวดก่อนหน้านั้นก็เข้า2ตัวนะครับ แล้วงวดนี้ล่ะงวดนี้ให้อะไรนะครับดูเต็มๆของงวดนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ดุ่ย ภรัญนะครับให้570 572 592 92ก็เป็นเลขดังของงวดนี้เหมือนกันนะเป็นไปได้นะที่เลขดังงวดนี้จะออกในงวดหน้านะครับเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ2ตัวมี70 72 92นะครับผม งวดเนี้ยมันเป็น642นะครับเริ่มจะเอาเลขไปคำนวณละก็คือมันอยู่ในหัวแล้วล่ะแต่ว่า ไอ้มันคิดว่านะมันน่าจะมีคนจะมี7นะคนจะมี7นะครับผมจริงๆ7แล้วถ้า งวดเนี้ยมันเป็น42จากงวดก่อน2จะโดนลากลงมาไหมมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ74 642ลากลงมาไม่คิดว่า7น่าจะมา1ตัวนะครับถ้าเกิดมีชอบแล้วมีชอบ7ชอบ7แบบก่อนน่าจะดูโพยมีชอบ7อยู่แล้วนะครับเพราะว่าจากคำว่ามันเตะตาขึ้นมานะครับเพราะว่า มันก็ คือพอเลขออกปั๊บมันก็จะคิดนะเพราะว่ามันใช้สูตรในการคำนวณของศาสตร์มืดด้วยนะครับ มันก็เห็นโป๊ะอย่างนี้ละอ่ะเลขต่อมาต้องเป็นแบบนี้ละอะไรประมาณอย่างเงี้ย ต่อมามันตัวหนึ่งอ่ะมันน่าจะมี7นะในศาสตร์มืดนะในศาสตร์มืดต้องมี7แต่ว่าพี่ขอไปคำนวณ ให้ละเอียดก่อนละกันนะครับเพราะว่า มันก็มีงวดไอ้งวดที่ผิดนี่แหละเป็นงวดที่เป็นคำนวณผิด แต่แบบมันจะแก้ตัวกันก็ไม่ได้แต่ว่าเป็นคนผิดนิดนึงผิดไปนิดนึงนะครับ ไม่งั้นจะเข้าไปละวันนั้น เสียดายไหมเสียดายเสียดาย อาจจะเมื่อก่อนก็เข้าอยู่เนาะว่าแก้ตัวไปแล้วกันนะครับผมก็70 72นะครับ ถ้างวดก่อนอ่ะมันเป็น 0 0 0ค่อนข้างมาแรงเหมือนกันนะแต่งวดไม่มาบนมาล่างบนมาล่างอย่างเงี้ย 0จะมาต่อได้ไหมนะครับ70ได้ไหม ก็เป็นไปได้นะ70มาได้72เป็นไปได้ไหมก็2ก็เป็นได้อาจจะลากแบบ6 4 2ลาก2ลงมาแต่ไอ้มินคิดว่า4ไม่น่าจะมา4ไม่น่าจะมาในชุด3ตัวนะครับเพราะว่า ด้วยความแรงของเลข4เนี่ยมันค่อนข้างน้อยว่าพอมาแล้วเนี่ยมันชอบดับหายไปอีก นะมาโผล่วับเราหายปุ๊บอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นเลยนะครับ ทำให้4เนี่ย ผมคิดว่าโอกาสมาค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะ4มาค่อนข้างน้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันจะมีเลขที่ลากมามันก็ไม่เป็น6ก็เป็น2นะครับโอกาส6จะลงมาต่อเนื่องไหมก็ ไอ้มินก็คิดว่าน้อยกว่า2นะน้อยกว่าเลข2นะครับทำให้72เนี่ย เตะตามเหมือนกันแต่ว่า72เนี่ยมันเป็นเลขที่ออกค่อนข้างบ่อยตัวนี้72เนี่ยออกค่อนข้างบ่อย ออกค่อนข้างบ่อยแล้วมันจะออกมาได้ไหมมันก็มาได้มาได้มาได้ ทำให้ตัวเน้นสุดของมินในตอนนี้น่าจะเป็น72ก่อนนะ72ก่อนถ้าของดุ่ย ภรัญนะถ้าจะให้เลือกสัก1ตัวนะครับน่าจะเป็น72นะครับเดี๋ยวงวดก่อนถ้าจะให้เลือกก็ต้องเป็น90อยู่แล้วมันตรงกับศาสตร์มืดใช่ไหม ก็ตรงกับศาสตร์ของอามินเองแล้วก็เป็นเลขที่แบบเหลือลอตเตอรี่เหลือเต็มเลยนะแบบ เลขที่คำนวณทำไมมันเหลือเยอะขนาดนี้ทำไมไม่มีใครซื้ออะไรอย่างเงี้ยกวาดแม่งเลยกวาดเลย เรียบเลยได้หมดเลยนะ กวาดทั้งแผงเลยแหละ หลายแผงเลยแหละ เหลือได้ดีนักอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบโอ้โหก็โชคดีจริงๆนะรอดจริงๆการได้อาจจะเอารางวัลที่1นะฮะ ก็เลยได้2ตัว เลข2ตัวมา แบบเยอะมาก กวาดเยอะมากนะครับหลายเลยอ่ะ ก็ แต่ปกติเป็นคนไม่ใช่คนซื้อลอตเตอรี่นะไม่ใช่ซื้อลอตเตอรี่แบบเยอะนะ แต่พอดีเมื่อก่อนมันเหลือเยอะอ่ะ ก็เลยแบบกวาดหมดเลย สรุปนะครับสรุปแล้วกันนะครับ72น่าเน้นสุดนะครับ72นะเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะเรียกอันดับหนึ่งนะ งวดก่อนก็ต้อง09 90อยู่แล้วแหละงวดก่อนนะเพราะคำนวณได้ตรงนะครับแต่วันนี้ยังไม่รู้ว่าจะคำนวณได้อะไรนะแต่ว่าถ้าเกิดในของดุ่ย ภรัญเนี่ยน่าจะ72นะครับแต่ผมคิดว่า คร่าวๆน่าถ้าเกิด I mean ถ้าเกิดคิดในหัวคร่าวๆนะสามมือมันน่าจะมี7นะถ้าคิดคร่าวๆนะเราไม่น่าจะมี4เพราะว่า 4น่าจะหลุดต่อน่าจะหลุดหลังจากที่เข้ามาแล้วน่าจะหลุดไปอีกสักพักหนึ่งนะครับดวงสีเนี่ยน่าจะยังไม่มา คือไม่ได้มาต่อเนื่องไปอีกนะแต่มาตอนนี้แต่อาจจะไม่ได้มาแบบต่อเนื่องแบบยาวไปอีก แต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวคำนวณแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแบบเดี๋ยวตอนนี้มันผิดเดี๋ยวตอนนี้มันผิดเพราะว่ายังไม่ได้คำนวณเลยนะ ขอใช้เวลาการคำนวณสักระยะหนึ่งนะ แต่ไงก่อนเปิดซื้อขายแน่นอนแหละยังไงก็จะลงก่อนที่มันเริ่มมีการซื้อขายกันแล้วกันครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็ว่าจะพูดแป๊บเดียวนะคลิปของโพยดุ่ย ภรัญนะครับก็กลายเป็นแบบเมาส์ยาวไปเรื่อยเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับของดุ่ย ภรัญก็คือเป็นตัวเน้นอยู่แล้วนะครับผม เข้ามา2อันแล้วงวดนี้มีโอกาสหลุดได้ไหมก็ถือว่าได้นะเพราะมันติดต่อเนื่องมา2งวดแล้วอะที่เข้า มันเข้ามาแบบต่อเนื่องแล้วอะแต่ว่าวันนี้จะหลุดได้ไหมก็มีโอกาสจะเคลื่อนไปนะครับก็น่าเคลื่อนหรือว่าจะเป็น3ตัวตรงไปเลยนะ2ตัวเข้า2รอบแล้วนี้แบบเมื่อก่อนถ้าไม่เข้า3ตัวตรง3ตัวโต๊ดในงวดหน้าก็หลุด ถ้าใจมีคิดเห็นนะ ก็3ตัวน่าสนใจนะเก็บไว้ก่อนก็คือนั้นน่าจะจัดแหละโดยเฉพาะ7572ตัวนี้น่าสนใจนะครับผม ภาพรวมก็ประมาณนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพราะว่า ช่องซับน้อยนะมันคิดว่าเฮ้ยทำไมไอ้มินให้แม่นขนาดนี้ทำไมซับน้อยนะวะแต่ ทำไมช่องอื่นให้ผิดแต่ว่าทำไมมันเยอะวะอะไรอย่างเงี้ย เสียใจนะเสียใจ เสียใจนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับผมแชร์กันไปเยอะๆแล้วกันนะครับ คือไม่ได้คาดหวังว่าแบบคนดูเยอะหรอกแต่ว่า อย่างน้อยฉันให้ถูกเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบคนน่าจะดูพอสมควรนะอะไรเงี้ย ทำไมไม่ค่อยมีคนดูเลยนะไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคอ่ะ น้อยใจนะครับแต่ว่า ก็ยังไงก็ต้องทำโพยให้ FC ประจำอยู่แล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม